สามคนร้องไห้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนอยู่บนภูเขาสูง ชื่อยูกิคาเซะที่มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี คนในหมู่บ้านมีธรรมเนียมแปลกๆ คือห้ามร้องไห้ต่อหน้ากัน ใครก็ตามที่ร้องไห้กลางแจ้งจะเชื่อกันว่าจะทำให้ปีศาจหมอกหลงทาง และอาจพาเคราะห์ร้ายมาสู่หมู่บ้านได้ ในหมู่บ้านนี้มีเด็กอยู่3คนที่เติบโตมาด้วยกันคือฮานาโกะเด็กผู้หญิงผู้เงียบขรึม จิโร่เด็กชายช่างหัวเราะ และอาโอยามะเด็กชายตาบอดผู้มีหัวใจอันอบอุ่น ทั้ง3คนรักกันเหมือนพี่น้อง และมักไปเล่นในป่าแห่งหมอกด้วยกัน ในป่าลึกหลังหมู่บ้าน มีต้นซากุระร้องไห้ต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ว่ากันว่าหากใครร้องไห้ต่อหน้ามันและจะซ่อนน้ำตาไม่ทัน มันจะจดจำเสียงสะอื้นตลอดไป เด็กทั้ง3คนเคยไปเล่นซ่อนตัวอยู่ที่นั่น และสัญญากันว่าเราจะไม่ร้องไห้ต่อหน้ากัน จนจะถึงวันที่จำเป็นที่สุดในชีวิต แต่ชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถควบคุมได้ ปีหนึ่งอาโอยามะป่วยหนักในฤดูหนาวที่หิมะตกหนักที่สุด เขาจากไปอย่างเงียบสงัดไม่มีคำล่ำลา เพราะครอบครัวของเขาพาเขาไปรักษาที่หมู่บ้านอื่น แล้วข่าวจากการจากลานี้ก็ส่งกลับมา ฮานาโกะรู้ข่าวก็รีบวิ่งเข้าไปในป่าคนเดียว จิโร่ตามไปอย่างเงียบๆไม่พูดอะไร ทั้งสองพบกันใต้ต้นซากุระร้องไห้โดยไม่ได้นัดหมาย แต่เหมือนรู้ใจกันทันใดนั้นพวกเขาร้องไห้เป็นครั้งแรก ต่อหน้ากัน ทั้งน้ำตาเสียงสะอื้นปะปนกันไปหมดกับสายหมอก ฮานาโกะร้องไห้สะอื้น
ฉันอยากจะบอกลากับยาโอฮามะ
จิโร่ก็เงยหน้าขึ้น ฉันก็อยากให้รู้ว่าถึงเขาจะมองไม่เห็น แต่เขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยว เมื่อเสียงร้องไห้สงบลง ลมเย็นก็พัดผ่าน เสียงเงียบหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้น ขอบใจนะ ขอบใจที่ไม่ลืมกัน ทั้งสองคนมองขึ้น เห็นกลีบซากุระปลิวจากกิ่งไม้ ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูออกดอก แล้วจู่ๆเงาเลือนลางของอาโอยามะ ก็ปรากฏขึ้นตรงต้นไม้ แสงเบาบางราวกับหมอก เขายิ้ม และน้ำตาทีละหยดก็เริ่มไหลออกจากเงาของเขา นั่นคือคนที่3ที่ร้องไห้ในวันนี้ เช้าวันถัดมา หมอกในหมู่บ้านก็เริ่มเบาบางลง นี่เป็นครั้งแรกในรอบ10ปี ชาวบ้านพากันออกจากบ้านโดยไม่รู้สาเหตุ ทำให้รู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ต้นซากุระร้องไห้ก็เริ่มผลิดอกก่อนฤดู กลายเป็นสถานที่สำหรับคนที่สูญเสียจะมานั่งเงียบๆ ไม่มีใครสั่งห้ามร้องไห้อีกต่อไป เพราะผู้คนรู้แล้วว่าการร้องไห้ด้วยหัวใจที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สิ่งที่อ่อนแอ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คำสัญญาอาจไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตแม้ผู้ให้จะจากไปแล้วก็ตามแต่มันจะอยู่ในใจเราตลอดไป